สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG นะครับนี่เราก็จะมา reaction ดาบพิฆาตอสูรซีซั่นที่สองตอนที่หนึ่งนะครับผม โอเค ซึ่งเราก็เพิ่งจะดูไปแค่ตัวอย่างนี้เนาะของซีซั่นที่สองเมื่อประมาณหนึ่งถึงสองที่ผ่านมาใช่ไหมอืม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มคลิปกันเดียวกันเนาะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเพราะว่าเรายังไม่เคย reaction เรื่องนี้ด้วยกันมาก่อนเลยโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม อืมอะไร โอ้ ฮะอะไรโชว์คล้ายๆแบบเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็แบบคนแม่งก็เดี้ยงไปเฉยเลยอะไรไม่รู้ ดาบพิฆาตอสูรภาคศึกรถไฟ สู่ไฟอะไรไม่รู้ตอนที่หนึ่งเสาหลักเพลิงเรนโกคุเคียวจูโร่ นี่จะเล่าเกี่ยวกับเรนโกคุหรือเปล่า ก่อนที่เรนโกคุจะขึ้นรถไฟใช่ไหม เหมือนได้ยินใครบอกหรือว่าไปอ่านที่ไหนมาสักที่นี่แหละ เอาเรนโกคุใช่ไหม
うまい。炎柱、お食事中失礼します。ああ、
ฮะ
ここに座る。
อันนี้คือแบบคนในหน่วยใช่ไหม
あんた、気持ちのいい食いっぷりだな。
<laughs>
待ってな。
พ่อค้าคงจะชอบอ่ะใช่ไหม
負傷したあの女性はどうなった？医師が言うには傷跡も残らないで済むということです。
そうか、処置が早くてよかった。
โอเค
はい、ご活躍のおかげです。
เขาเรียกว่าอะไรอุด้งราเมง หรืออะไร
いただきます。
เทมปุระใช่ไหมเนี่ย
これは？
俺のおごりだよ。
โอ้
親父さん、景気はどうかな？
เอ้า อ๋อ ฆาตกรน่าจะเป็นอสูรปะ
それに無限列車ってのが運行中止になっちまっただろう。
อืม
噂じゃな、よんじゅうにんばかり乗客が神隠しに遭っちまったっていうぜ。
เทพลักพาซ่อนตัวหายไปน่าจะเป็นอสูรกินไปใช่ไหม
その無限列車、所在が分かりました。去る機関庫に人目につかぬよう搬入されたとの情報が。うん、うまい。
ตกใจหมด
無限列車に向かいますか？車掌の遺体が発見された駅を見聞してみよう。
อืม
お客さん、今日も少なかったね。
ไม่ค่อยมีลูกค้าเพราะอสูรนะเนาะ
毎日言ってるけど、暗い時間は危ないから。夜は鬼が出るから。
ใช่กาไปสำรวจได้ป่ะมีประโยชน์ป่ะกา
また鬼の話。ダメだよ。頑張ってお弁当を売らなきゃいけないんだから。
โอ้ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกคนขายราเมงเนี่ยวะ
あ、こんばんは。気持ちのいい月夜ですね。
ครับ
俺は鬼を探している者。鬼を見ていませんか？
<laughs> เออ เออ กาตอนนี้คุยรู้เรื่องว่ะ
変なこと言って、な、何ですか？近づかないで！来ないで！
ฮะ โอ้ย
お。
ฮะ โยนใส่กันเฉยเลย อะไรครับเนี่ย อ้าว แล้วเฮียก็จับกินเฉยเลย
おやめ。この人はきっと悪い人じゃないよ。
ごめんなさい。
อือฮะ
このところ切り裂き魔事件のせいで
เออเข้าใจ
神経
เข้าใจได้
安心するがいい。切り裂き魔は俺が片付ける。
あの、
ん？
その、もしよければお弁当を買ってもらえませんか？
全部いただこう。
โอ้โห <laughs> ลำบากเลยนี่อีก
ここからは俺一人で行く。ご苦労だった。では。
เอ้า ไอ้นี่มาแบบเพื่อที่จะมาถือของกันนี่แหละความรู้สึกประมาณนี้มั้ง
早く帰るよ、福。どうも嫌な感じがしてきたわ。まるで背筋が凍るような。
อืม เซนเนาะ อะไร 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 ฮะ
俺は見ての通りの弁当売りだ。決して怪しいものではない。
โอเค
そこに無限列車があると聞いた。それに用がある。
それならもう車庫にはありませんよ。
ฮะ
今朝方、設備の整った整備工場へ運ばれて行きました。
では俺はここで降りるとしよう。
え、降りるって。
เฮ้ย ท่านแม่งก็เฟี้ยวเกิน กระโดดอย่างนี้เลย โห เฮ้ย มึงไม่ใช่คนแล้วเนี่ย <laughs> มึงกระโดดข้ามมาขนาดนี้ได้ไงวะ เออ ลืมไปมันมีลมหายใจเนาะ <laughs> ลืมไป แต่มันขนาดนี้เลยเหรอวะ ไม่ใช่ว่าอย่าสงสัยเลย เฮียเป็นเสาหลักเฮียก็ทำได้แล้วแค่นั้นอืม โอ้เท่นะมึงเก็บฟ้ากับแดงอะ
あんた、ここは立ち入り禁止だぜ。
俺は鉄道管理局から依頼されて弁当を差し入れに来たものだ。
おい、弁当だってよ。
無限列車はなぜここへ移されたの？
เฮ้ยไอ้กูคูแม่งก็ฉลาดนะเว้ย
車体に原因がある。
<laughs> ซื้อข้าวกล่องมาแม่งได้ประโยชน์แต่หลายอย่างเลย
では人食い列車だなんだと噂されて。
ใช่ไหม ช่วยน้องคนนั้นด้วยแล้วก็ นั่นแหละ ไอ้ว่าแจกพวกนี้อีกแล้วก็อ้างอ้างได้หลายอย่างคุ้ม
精一杯の整備をして送り出してやろうと思ってな。
อืมเข้าใจ ฮะ อะไรอะไร อสูร ไอตัวตอนแรกๆก็เปล่าที่มันอยู่ในแบบเงากระจกเฮ้ยโห โห ทัสโบ
なんだこの匂い。
ฮะ อุ้ย เอ้า
鬼になってからこっち人間の食い物が
เอ้าไอเวนเขาอุตส่าห์ซื้อมา
まずそうな血の匂いがするぜ小僧。
โอ้โหโหโห
まずいやつはよ
อ้าย
傷つけて楽しむんだ。
そういうことか、切り裂き魔。
เฮ้ยอะไรอุ้ยโห
切ってみろよ。
เคลื่อนที่ความเร็วอ่ะ
俺を止められたやつはいねえ。
อืม
俺が一番早い。悪いな。このガキを抱えてたら切りにくいよな。
แม่งมันเจ้าเล่ห์ตัวเลยอสูรเรื่องเนี้ย
心配するな。君は必ず俺が助ける。
อ่า โอ้
別の女を飽きるまで切り刻んでやったぜ。
ไอ้มันโหดจังวะ
昨夜は俺たちが来たために逃げたのかと思ったが、どうやらお前は感知することもできていなかった様子。
อืม
逃げ足だけは確かに早い。昨夜の被害者も俺たちが迅速に
โห อ๋อที่เขาพูดกันตอนต้นคลิปใช่ไหม
傷跡も残らず回復するだろう。
โห
そいつは恐怖に一生支配されて生きていくだろうよ。
我々が長い時間をかけて手当てしていく。
อืม
その女、もう一度殺しに行ってやる。
彼女の身柄は隠している。お前に見つけ出すことは不可能だ。
ใช่ อย่างถ้ามึงจะเข้ามึงก็ต้องเจอเสาหลักกับเพื่อน
じゃあその弁当売りだ。それ駅弁だろう。どこかわかるぜ。助けたいなら俺より早く駅まで来ること。
จะแข่งกันเหรอ โห โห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  โอ้โห โห เฮ้ยอันนี้แม่งโคตรเร็วเลย เหมือนเอ็กซ์ลาเรสในเบนเทนอะ <laughs> เอฟเฟกต์คล้ายๆกันด้วยนะ แม่งเร็วจริงเนี่ย
お先に。
โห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 
それに俺の仲間もすぐに駆けつける。
โอเค โอ้นี่ใน trailer ไงใช่ไหมช็อตเนี่ย
応急処置は済ませた。
โอเค
あとは頼む。
เอาแล้วเฮียตามทันไหมเนี่ย
全集中の呼吸。
เพลงจิตลมปาน โหโหโหเหมือนความเร็วเพิ่มขึ้นไหมโอเคโอเคโหแม่งเร็ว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 โอ้โห โห โห ความเร็วเพิ่งเลยว่ะ โห แม่งเร็วจัดเลยเนี่ย
匂うぜ。
駅員さん？
ไม่ใช่ลูกเฮ้ย
お前に恨みはねえが、あの鬼狩りが全部悪いのさ。
ฮะ อุ้ย อุ้ยยาย
逃げるんだよ、福。
โอ้แม่งหลอนก็เร็วเลยโอเคหนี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 จังหวะนี้หนี อุ้ย เอาแล้วยายล่ะ ยาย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 อยู่ไหน อุ้ย โอ้ยแม่งมันก็ยังเร็วอยู่ดีเนี่ย เรนโกคุแม่งสาวประจำตัวแม่งเท่จริงด้วย ดูอลังการอะทุกครั้งเลย เอ้ยแม่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าอย่า
やいババ、さっきはよく。
過信するなと言ったはずだ。
มึงรู้ตัวว่ามึงเจอใครอยู่ไออสูร ชื่ออะไรวะไม่มีชื่อไม่ไม่บอกชื่อมันเนาะ
がこのババアの喉を切り裂くのが先か、お前が俺の首を取るのが先か。
โอ้โห โห
遅い。炎の呼吸。
ไม่ทันรู้ตัวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยป้าเคยเจอนักล่าอสูรเหมือนกันเหรอ คนคนนี้ใคร คุณพ่อเรนโกคุป่ะ ใช่ไหมเหมือนคุณพ่อเรนโกคุจะเขาจะเคยแบบ เขาจะเคยเป็นนักล่าอสูรเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเสาหลักเมื่อก่อนใช่ไหม โหแม่งท่าเหมือนกันเปียบเลย โอ้แม่งโคตรเท่
救ってくださったのですね。二度も。
เป็นคนที่สอง คนคนนั้นน่าจะเป็นพ่อของคุณเรนโกคุเนาะ
私と福の母親は
อ๋อตอนที่แม่
にじゅうねんまえあなたに助けていただきました。
それはきっと俺の
นั่นพ่อจริงด้วยว่าแล้ว
父と同じようにあなたをお守りできたこと、光栄です。
โอ้วะ
ごめんなさいおばあちゃん。鬼がいるわけないなんて言って。
มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออยู่แล้ว
いや、それでいいんだ。鬼を知らず、遭遇もせず、それで天寿を全うできるなら、それが一番だ。
จริง เอาเข้ากล่องคุ้ม
今片付け。
<laughs> ไอคนแบกเข้ากล่องนี่ว่ะ
ご苦労様でした。
うむ。
これで万事解決ですね。
それは性急すぎるな。よんじゅうにん以上も食った鬼がこの程度であろうはずがない。
อืม คือไอตัวนั้นใช่ไหมที่มันใน The Movie เนาะน่าใช่ไหม
いずれにせよ、無限列車の鬼は別にいる。
では明日、無限列車に。
無論乗り込む。もう今日だがな。
โอเค ไม่หลับไม่นอนเลย
あの
やあ、弁当屋さん。
今朝のことは
อ๋อ
いいか。
อ๋อ อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละทุกอย่าง make make sense แล้วตอนเนี้ย
しかし代金は払おう。
いえ、お気持ちだけで。
そうか。ではこれはいただくとし、そこにある分を全部買おう。
อืม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเขากล่องมาได้ยังไงตอนที่มันอยู่รถไฟอ่ะ
来たらまた寄ってください。
あなた方のことは父に必ず伝えます。
はい、上等弁当さんじゅうろくせんになります。お茶お酒ご一緒にいかがですか？
อ๋ออืมใน The Movie เนาะ
ではありがたくいただこう。
ยังไงจำได้ตอนที่เห็นคุณลุงโกคูกินข้าวกล่องใน The Movie
うまい。
無限列車に乗車できたぞ。
อันนี้ประมาณอะไรแบบเขาเรียกว่าไงละครหลังม่านใช่ป่ะใช่ไหม
炭治郎、縁柱にところで縁柱ってどんな人なんだろうな。それは
หึ
カスガイガラスだ。カスガイガラスが煉獄さんについて調べてきてくれたみたいだ。
ทำไมมันเก่งอย่างว่าไอ้กาวเนี่ย
の柱の皆さんが煉獄さんをどう思っているか
อ๋อ
だって。
โอเคเออจริงอยากฟังเหมือนกัน
いい人ですね。話が噛み合わない時がありますけれど。
อ๋อฮะ
しのぶさん、いい匂いを。
派手。俺より目立つな。でもめっちゃいいやつ。
โอเค
快活な声が心地よい人。
อ๋อ โอเคนกฮูก
かっこいいお兄様。一緒に修行して楽しかった。可愛がってもらいました。
โอเค
よく話す。
อันนี้ใส่ดี
性格がいい。
อารมณ์ลงคือชอบนะ
いいやつだ。
โอเคชอบ
前向き、弱音を吐かない、正直。
อืมสรุปคือแม่งชอบทุกคนเลย
富岡さんは煉獄さんについて。
よく話しかけてくれる。
อ๋อโอเคชอบโอ้นึกว่าจะไม่ชอบ
縁柱、みんなに好かれてるみたいだな。
เออจริงเป็นที่รักของทุกคนจริง
うん、早く会えるといいな。
อืมอุ้ย
煉獄さん。
次回、
ตอนต่อไปดาบพิฆาตอสูรได้สอนหลับไหล
Kimetsu no yaiba 無限列車編だいにわ、深い眠り。
ติดตามตอนต่อไปโอเคโอเคก็สนุกนะ อี พี แรกถือว่าใช้ได้มันเป็นการเล่าเรื่องของคุณเรนโกคุก่อนที่จะขึ้นรถไฟใช่ไหมอืม ซึ่งมันทำให้ผมได้รู้ว่ามันทำให้รู้สึกเศร้ากับตัวละครตัวนี้เยอะขึ้นนะดูจาก story ข้าวกล่องดิ คือเราไม่รู้ที่มาที่ไปมันเลยถ้าเกิดเราไม่ได้แบบดูตอนที่หนึ่งนี่ใช่ไหม คือถ้าดูในหนังวีผมนึกว่าคุณเร็วกูแบบโอ๊ยทำไม ส่งผมช่างมันเถอะ คนนั้นกูคุณน่าจะซื้อแบบในข้าวกล่องในรถไฟหรืออะไรแบบนี้คงไม่คิดอะไรมากอะ แต่ตอนที่เขาย้อนดูก็คือเป็นข้าวกล่องของคนที่คนเรนโกคุได้ช่วยไว้ก่อนที่จะขึ้นรถไฟหนึ่งวันนะเนาะอืม ไม่เงย มันทำให้รู้สึกเศร้ากับตัวละครนี้เลยถ้าเขาบอกว่าให้มาหาอีกเนี่ยแบบโอ้โหให้เศร้ากว่าเดิมอีก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ไม่ได้แบบกลับไปอีกแล้วเงี้ยเออ อืม แล้วก็ได้เห็นแบบมุมมองของเสาหลักแต่ละคนว่าคิดยังไงกับคุณเรนโกคุบ้าง ซึ่งไม่มีใครไม่ชอบเลยนะซึ่งมีแต่คนชอบทั้งนั้นแหละมีแต่พูดถึงข้อดีไม่มีใครพูดถึงข้อเสียเลย เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนร่าเริงเป็นคนพูดดีเสียงดังอะไรเงี้ยมันเป็นข้อดีของคนคนหนึ่งที่แบบ คนจะมีได้นะคนที่แบบคนเราควรจะมีเออประมาณนั้น โอเค เออแล้วก็อยากสอบถามเลยนะครับ อี พี ที่สองถึงเจ็ดนี่คือแบบเป็นยังไงนะ original ของ ทางเนื้อเรื่องไม่เกี่ยวกับเอ้ยเป็น original แบบเฉยๆใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมหรือยังไง ใครรู้ก็บอกได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเขาจะลงแบบเป็นตอนเป็นตอนหรือว่าเขาจะลงแบบรวดเดียวไปเลย ถ้าเกิดใครรู้ก็บอกได้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้นะครับครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับใจผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย